ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา random นะครับ มาสุ่มนะดูว่า 3 วัน 7 วันนี้นะครับ จะเกิดเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับ ที่ จะเกิดขึ้น นะครับ มาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสับไพ่ก่อนนะครับ นะ ครับ แล้วเดี๋ยวจะใช้เต๋านะครับ ในการเลือกไพ่อีกทีหนึ่งว่าจะ ใช้ใบไหนนะครับ อันเลข7นะครับ 1 2 3 4 5 6 7นะครับ นี่ใบแรก เลข2นะครับ8นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ นี่นะครับเลข3นะครับ1 2 3นะครับ7นะครับ1 2 3 7นะครับ ได้ครบแล้วนะครับทั้งหมด5ใบ นะครับมาดูกันนะว่าไพ่ทั้ง5ใบนี้จะบอกในเรื่องของอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับ นะครับ เอาเป็นว่านะอันนี้คือไพ่ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมดูให้อีกทีหนึ่ง อันนี้ ไพ่ทั้งหมด5ใบนี้นะครับบอกถึง นะสำหรับ ในช่วงนี้ นะคนที่ วางแผนเกี่ยวกับการเดินทาง นะครับหรือกำลังจะเดินทางไปกับ นะคนที่มีลักษณะนะครับรูปร่าง นะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นผู้ชายนะครับ ผู้ชาย รูปร่างท้วม คล้ำนะครับผิวคล้ำหนึ่งท่าน นะครับหรือว่าจะเป็นผู้ชายนะครับลักษณะ ผอม นะครับผิวขาวอันนี้อีกหนึ่งท่าน นะครับ นะแล้วมีผู้หญิงนะครับลักษณะ ค่อนข้างที่จะท้วมนะครับเป็นผู้หญิงนะลักษณะท้วมแล้วก็นะ อีกท่านหนึ่งเนี่ยจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ไม่แน่ใจนะครับลักษณะผอมผิวคล้ำ นะครับ ในหน้าไพ่วันนี้นะต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่วางแผนในการที่จะเดินทางหรือว่าจะเดินทางไปกับนะคนเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายนะครับผอม ขาวนะครับท้วมคล้ำท้วมดำนะครับผู้หญิง นะผิวดำ นะครับ รูปร่างท้วมแล้วก็อีกท่านหนึ่งเนี่ยจะเป็นคนผิว นะคล้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับก็ได้นะ การเดินทางที่จะวางแผนไปกับเขาหรือไปเจอเขาเนี่ยต้องบอกเลยว่าในช่วง 3 วัน 7 วันนี้นะครับ คุณจะอาจจะไม่ได้รับคำตอบ หรืออาจจะไม่ได้เดินทางไปกับเขา หรืออาจจะไม่ได้ไปเจอเขาในช่วงระยะเวลา 3 วัน 7 วันนี้นะครับ ส่วนใครที่วางแผนไว้อาจจะต้องรอไปก่อน ยืดไปก่อน หรือว่าอาจจะเป็นการเซโนนะ อาจจะหากชวนเขาไปเที่ยวด้วย หรือจะไปเที่ยวหาเขาหรืออะไรต่างๆ เขาอาจจะติดภารกิจติดธุระนะในช่วงระยะเวลานี้นะครับสำหรับตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะครับ เดี๋ยวผมจะทอยเต๋า อันนี้เป็นเลข 4 นะครับ อันนี้เลข 6 นะครับ เลข 2 เลข 4 เลข 2 20 นะครับ แล้วก็เลข 7 นะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงเลขให้นะครับ มีเลข 2 นะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ เลข 4 เลข 6 นะครับ เลข 7 นะครับ เลข 20 นะครับสำหรับตัวเลขเหล่านี้นะครับ บางคนนำไปใช้เป็นเลขมงคลก็ได้นะครับ หรือว่าบางคนนะ อาจจะเอาไปใช้นะครับ เดี๋ยวผมเรียงเลขให้นะครับ พอดีว่ามันตกนะครับ ตกกล้องนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อันนี้เลข 7 นะครับ แล้วก็เลข 20 ตัวเลขเหล่านี้นะครับ อาจจะเกี่ยวข้องในส่วนของนะครับ ตัวเลขที่จะเดินทางเวลานะ ตัวเลขของท่านนะครับ เลขรถ เลขทะเบียนรถ เลขต่างๆนะครับ เหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องกับการนะวางแผนการเดินทางในครั้งนี้นะครับ ต้องบอกว่านะอาจจะยังไม่ได้รับข่าว หรืออาจจะติดปัญหาอุปสรรคในการเดินทางในครั้งนี้นะครับ ในการเดินทางครั้งนี้ครับ